สวัสดีค่ะชาวราศีเมษทุกๆท่าน ในคลิปนี้ก็มาเปิดไพ่ทาโร่นะคะทายดวงในเดือนพฤษภาคม ชาวราศีเมษก็เป็นชาวธาตุไฟนะคะ สัญลักษณ์ก็จะเป็นรูปแกะตัวผู้นะคะ บุคลิกทั่วไปก็เป็นคนที่มีความมั่นใจในตัวเองสูงนะคะ เป็น มีความเป็นผู้นำ แล้วก็กล้าตัดสินใจนะคะ เรามาดูไพ่กันเลยนะคะ เรามาดูไพ่ตัวตนก่อนนะคะ ตัวตนของท่านก็จับได้ไพ่ที่ดีนะคะ คือเป็นไพ่ Wheel of Fortune นะคะ กงล้อแห่งโชคชะตาที่หมุนไปเรื่อยๆนะคะ หมุนไปสู่ความก้าวหน้าก็เอ่อ จะมีการเปลี่ยนแปลงขึ้นนะคะ ไม่ว่าจะเป็นอาจจะเป็นเกี่ยวกับเรื่องตัวเราเองนะคะ เป็นเรื่องเกี่ยวกับการเปลี่ยนแปลงนะคะ หรือไม่ก็การเดินทางนะคะ กงล้อแห่งโชคชะตาก็หมุนไปข้างหน้านะคะ บางครั้งก็หมุนกลับไปในที่เดิมนะคะ ก็มีโอกาสที่จะได้ไป เจอเพื่อนเก่าคนรักเก่าหรือหรือไม่ก็เดินทางท่องเที่ยวไปในสถานที่ใหม่ๆนะคะ รวมถึงโชคลาภด้วยนะคะ โชคลาภที่เราจะได้มาบางทีก็ได้มาจากการเสี่ยงโชคนะคะ จับได้ไพ่ตัวตนของเรานะคะ ก็อาจจะมีโชคนะคะในเดือนนี้นะคะ มีไพ่อีกใบหนึ่งนะคะ ก็เป็นไพ่ อัศวินเหรียญนะคะ กลับหัวนะคะ ก็เป็นพูดถึงความมั่นคงมันก็มีความมั่นคงในปัจจุบันนี้นะคะ ตัวท่านเองก็รู้สึกมีความมั่นคง แต่อาจจะรู้สึก เหนื่อยหน่ายอ่ะ คือถึงแม้ว่าจะมีความขยันขันแข็งอะไร แต่บางที มันก็จะมีโมเมนต์ที่ว่าเรารู้สึกเบื่อเบื่อในสิ่งที่กำลังเป็นอยู่นะคะ เหตุการณ์ซ้ำๆนะคะ เอ่อแล้วก็มีไพ่สรุปเป็นไพ่แปดเหรียญนะคะ ก็คือลักษณะของการก็เป็นการขยันขันแข็งสร้าง คือหมายถึงว่าเราก็มีโอกาสที่จะแบบสร้างรายได้อะไรเข้ามานะคะ แต่อาจจะบางทีก็ เป็นความรู้สึกเหนื่อยๆนะ อาจจะแบบซ้ำซ้ำซากจำเจอะไรพวกนี้เราต้องการที่จะหาอะไรที่มันแบบทำให้เรามีชีวิตเรามันมีชีวิตชีวามีความสุขนะคะ อันนี้ก็เป็นเรื่องเป็นไพ่เป็นเป็นไพ่กลับหัวเนาะ คือมันเป็นไพ่กลับหัวนะคะ ความรุนแรงของเราก็อาจจะ ไม่มาก เราอาจจะเบื่อไม่มาก คือเราทำไปเรื่อยๆ แต่เราอาจจะต้องหาอะไรที่มันสนุกสนาน เพิ่มเติม ให้กับชีวิตของเราอะเนาะ หาสีสันนะคะ ข้างๆก็จะเป็นไพ่เอ่อ The Fool นะคะ The Fool ก็เป็นไพ่เด็กๆนะคะ ไพ่แห่งการเดินทางกลับหัวนะคะ เออ อาจจะเป็นจริงก็ได้นะ ท่านก็อาจจะต้องต้องมีเรื่องที่จะต้องให้ให้เดินทางนะคะ หมายถึงว่าจะได้ชีมันก็กระตุ้นตัวเองตัวเองนะคะ ให้แบบเออมีความสุขมากขึ้นนะคะ คือคือตอนนี้ในเดือนนี้ท่านอาจจะรู้สึกว่ามันไม่ค่อยจะ ไม่ค่อยจะอะไรไงเหมือนกับว่ามันซ้ำซากอะเนอะ แล้วก็มี อ่าโอเคนี่คือตัวตนนะนะแล้วก็เป็นไพ่สรุปอะนะถามว่ามีโชคป่ะก็ถือว่ามีโชคนะคะบางคนที่ว่ามีพวกลูกหนี้เจ้าหนี้หรือว่ากู้เงินอะไรพวกนี้ก็ มีโอกาสที่จะได้รู้ผลนะคะว่าเป็นอย่างไรบ้างนะคะรวมถึงเรื่อง การศึกษานะคะหรือว่าการเลื่อนตำแหน่งนะไพ่ Wheel of Fortune นี่ก็ข้างๆก็จะเป็นเกี่ยวกับเรื่อง Hierophant นะคะก็เป็นเกี่ยวกับเรื่องการศึกษาการศาสนานะคะบางคนก็สนใจเกี่ยวกับหรือไม่อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงนะคะบางคนก็อาจจะไปทางทางด้านศาสนาบางคนก็เป็นการเรียนใหม่ๆนะคะหรือบางคนก็สามารถที่จะเข้าไปทำงานในองค์กรใหม่ๆหรือว่าเป็นการเลื่อนตำแหน่ง มีคนที่จะช่วยเหลือนะคะแต่ก็ก็ถือว่าเหนื่อยเหนื่อย ก็ ก็ค่อนข้างจะเหนื่อยระดับหนึ่งนะคะแต่ก็โชคดีที่ว่าเราจะได้ ก้าวหน้าไปสู่ บันไดขั้นต่อไปเนาะ มันก็จะมีการเปลี่ยนแปลงนะคะ มันมีไพ่ ไงไพ่แปดถ้วยด้วยนะคะแปดถ้วยก็คือลักษณะของการ บางคนอาจจะชอบที่จะไปปลีกวิเวกนะคะหรือไม่ก็เข้าไปปฏิบัติธรรมอะไรอย่างเงี้ยนะสำหรับบางคนนะคะ เอ่อสถานการณ์หรือว่าความรับผิดชอบช่วงนี้จะได้ไพ่ Temperance นะคะ Temperance ก็เกี่ยวกับว่า เทพมีปีกที่ว่าถือถ้วยน้ำเทก็เป็นลักษณะของการจัดสมดุลให้กับชีวิตนะคะว่าอันไหนที่ดีที่สุดสำหรับเราหรือว่าเราจะไปยืนตรงไหนที่ทำให้เราได้รับผลประโยชน์มากที่สุดนะคะทั้งทางด้านรายได้แล้วก็ทางด้านจิตใจนะคะสำหรับคนที่มีภาระก็อาจจะคำนึงถึงเงินนะคะคนที่มีความรักหรือว่า ก็อาจจะคิดถึงเรื่องความรักเป็นใหญ่นะคะก็คือเราไพ่ใบนี้หมายถึงว่าเราจะต้องไปอยู่ตรงกลางแล้วก็ทำให้ซ้ายขวาเนี่ย มันพอดีกันนะคะมันไม่ใช่แค่จัดสมดุลอย่างเดียวนะคะหมายถึงบางทีเราก็อาจจะมีโปรเจกต์หรือว่าคิด เกี่ยวกับเรื่องงานหรือว่าการเรียนหรือว่าเกี่ยวกับสุขภาพที่ว่าเรากำลัง เหมือนกับว่าจะเริ่มที่จะ เริ่มที่จะทำหรือว่าวางแผนเนี่ยเพราะฉะนั้นเราก็ต้องจัดให้มันแบบลงตัวนะคะไพ่ตัวนี้ แล้วก็มีไพ่ Towers นะคะก็ Tower ก็เป็นลักษณะของ <coughs> การย้ายที่อยู่ย้ายที่ทำงานย้ายตำแหน่งนะคะหรือไม่ก็ย้ายบ้านขายบ้านในพวกนี้นะคะ เออ Wheel of Fortune ที่เป็นตัวตนของเราบางทีก็หมายถึงโชคลาภที่มาจากพวกมรดกหรือว่าพวกบ้านที่ดินนะคะพวกการ เอ่อเสี่ยงโชคเอ่อ หรือไม่ก็พวกรถนะคะ บางทีก็อาจจะมีเกี่ยวกับเรื่องการย้ายบ้านการขายบ้านนะคะสำหรับบางคนนะคะ หรือไม่บางคนก็ไม่ค่อยได้อยู่บ้านนะคะ รวมถึงการจัด ตกแต่งที่อยู่อาศัยนะคะจัดฮวงจุ้ยโต๊ะทำงานหรือว่าที่ที่บ้านนะคะหรือไม่ก็เกี่ยวกับเอ่อ เพื่อนบ้านนะคะคนหรือว่าคนใกล้เคียงของเราคนที่อยู่รอบๆตัวเรานะคะเพื่อนร่วมงาน มีไพ่ที่เหมือนกันสองใบนะคะก็คือจับสองสำรับที่เหมือนกันก็เป็น The Fool นะคะก็คือเป็นเด็กๆนะคะก็หมายถึงความที่ชอบเสี่ยงนะคะเนี่ยมีชอบที่จะเสี่ยงทำอะไรใหม่ๆนะคะรวมถึงการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆการเรียนการศึกษานะคะ ไพ่ที่มันเป็นการเป็นไพ่เด็กๆอ่ะ เด็กๆบางครั้งก็จะหมายถึงการขาดความรอบคอบหรือว่าไม่ค่อยระมัดระวังนะคะ ดีตรงที่กล้าทำอะไรนะมีแล้วก็มีสติปัญญาเฉลียวฉลาดเนี่ยคิดอะไรที่แบบว่าไม่เหมือนคนอื่นแล้วก็สามารถที่จะมุ่งมั่นไปในสิ่งที่ใหม่ๆนะคะแต่ข้อควรระวังนะคะก็คืออาจจะไม่ค่อยรอบคอบเท่าไหร่นะคะในสิ่งที่กำลังเป็นอยู่นะคะหรือบางคนไพ่ใบนี้ก็หมายถึงเกี่ยวกับเรื่องการเดินทางนะคะหรือไม่ก็เกี่ยวกับบุตรบริวารของเรานะคะที่ว่า เราอาจจะต้องระวังมากขึ้นนะคะ เป็นความกังวลใจนะคะรวมถึงเรื่องเกี่ยวกับความรักก็อาจจะเป็นบางคนก็อาจจะมีเอ่อพบรักนะคะไปเจอคนรักที่อายุน้อยกว่าเรานะคะ ก็ถือว่าเป็นความเสี่ยงระดับหนึ่งนะคะ เดือนนี้ก็มีไพ่ The High Prin High Priestess นะคะก็เป็นไพ่นักบวชหญิงนะคะแต่ว่ากลับหัวแล้วก็ก็ระวังเกี่ยวกับเรื่องการหลอกลวงหรือว่าความไม่จริงใจนะคะไพ่นักบวชหญิงเนี่ยนะคะเอ่อก็เกี่ยวกับเรื่องไปหาหมอโรงพยาบาลนะคะทางด้านศาสนานะคะก็มีบางคนที่อาจจะไป เอ่อไปถือศีลอะไรพวกนี้นะคะมีไพ่เกี่ยวกับพระสงฆ์หรือว่าศาสนานะคะหรือว่ากฎเกณฑ์อะไรอีกใบหนึ่งก็คือไพ่ Hierophant นะคะที่อยู่ที่ในค่าใช้จ่ายนะคะก็จะมีค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับพวกการเรียนการศึกษานะคะหรืออาจจะเป็นเงิน ภาษีสังคมที่ว่าเราจำเป็นจะต้องจ่ายออกไปนะคะ ไพ่ Hierophant นี่ยังหมายถึงการเอ่อเกี่ยวกับการเข้าไป พัฒนาจิตใจนะคะเข้าไปเรียนเรียนรู้อะไรใหม่ๆนะคะ หรือการมีโอกาสที่จะได้ไปเจอคนใหญ่คนโตคนที่มี power มากกว่าเราคนที่สามารถที่จะช่วยเหลือเราได้นะ มาอยู่ที่ค่าใช้จ่ายก็อาจจะที่เล่าให้ฟังอาจจะเป็นเรื่องการเรียนการศึกษานะคะหรือบางทีก็ งานต้องจ่ายเงินเกี่ยวกับงานเราที่ว่าเออเป็นงานภาษีสังคมหรือว่า เงินใต้โต๊ะให้กับคนใหญ่คนโตนะคะ มีไพ่ The Devil นะคะราหูนะคะราหูก็คือเกี่ยวกับเรื่องความลุ่มลุ่มหลงมัวเมาเกี่ยวกับความรักหรือว่าสิ่งที่เอ่อบางคนก็ลุ่มหลงเกี่ยวกับ ยาเสพติดหรือบางคนก็ลุ่มหลงอยู่กับสิ่งใดสิ่งหนึ่งอาจจะทำงานมากเกินไปหรือเล่นเกมมากเกินไปหรือบางคนก็อาจจะใช้จ่ายในสิ่งที่เรากำลังคลั่งไคล้อยู่นะคะก็อาจจะเปย์เงินเยอะหน่อยนะคะรวมถึงการใช้อารมณ์ด้วยนะคะ บางทีไม่ใช้อารมณ์ก็คือลักษณะของความใจร้อนนะคะชอบที่จะไปกดดันหรือว่าจู้จี้จุกจิกกับคนที่รอบข้างนะคะ แต่ก็ยังโชคดีนะคะ เพราะว่าใกล้ไพ่ราหูนี่ก็มีไพ่ The World นะคะ ไพ่ The World ก็คือเป็นเหมือนกับว่าเทวดาคุ้มครองนะคะ มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ยังคอยดูแลเราอยู่นะคะ ถ้ามีคนที่ไม่หวังดีกับเราหรือว่าคนที่คิดจะหลอกนะคะ เขาก็มีโอกาสที่จะมาคอยช่วยดูแลเรานะคะ ให้แบบว่า คนที่คิดร้ายกับเรานะแพ้ภัยตนเองไปนะคะ แต่ว่าบางคนนะคะ ถ้าเกิดว่ามันมีอะไรที่มันรุนแรงนะคะ เราก็อาจจะต้องไปไหว้ไหว้พระขอพรด้วยนะคะ เพราะว่าบางทีนะคนที่มาหลอกเรานี่ก็บางทีก็มองเห็นบางทีก็มองไม่เห็นนะคะ บางทีก็มาในคราบของคนที่เป็นคนดีนะคะ หรือไม่ก็มาในคราบของความรักนะคะ การหลอกลวงนะคะ บางทีบุคคลมือที่สามนะคะ มือที่สามนะคะ มันเป็นไพ่กลับหัวนะคะ ได้ไพ่นักบวชหญิงเนี่ยกลับหัวส่วนใหญ่มันก็เป็นเรื่องของการหลอกลวง แล้วก็เป็นพวกเกี่ยวกับความรักนะคะ ไพ่ใบนี้ก็หมายถึงถ้าถ้า หมายถึงคนที่แบบว่ามีเสน่ห์อะไรพวกนี้รวมถึงอาจจะ เอ่อเชื่อเชื่อคนง่ายด้วยนะ ในช่วงนี้เราอาจจะเชื่อคนง่ายหรือ จากเหตุผลหรืออะไรก็ตามแต่นะคะ ก็อาจจะเอ่อมีเป็นเรื่องหลอกลวงนะ เดือนนี้มีไพ่หลอกลวง บางทีก็เป็นเรื่องเกี่ยวกับเอกสารให้ระวังนะ ไม่มีคนหลอกลวง แต่ว่าเราก็ต้องทบทวนอยู่กับสิ่งที่เราทำเอกสารเอ่อเกี่ยวกับเรื่องเอกสาร เกี่ยวกับเรื่องสัญญา เกี่ยวกับเรื่องบัญชี เกี่ยวข้องกับพวกตำรวจทหารอะไรพวกนี้นะคะ เราก็ต้องรอบคอบมากขึ้นนะคะ เราไม่ได้อาจจะไม่เกี่ยวกับถูกหลอกนะคะ แต่เขาเหมือนถึงว่าให้ระวังนะคะ อะไรก็ตามแต่ที่มันจะทำให้เรานี่เดือดร้อนในภายหลังเนี่ย เราก็ต้องคิดมากขึ้นนะคะ เอกสารสำคัญ มีไพ่สเตทนะคะ ก็คือคนที่เป็นคนเก่งนะ บางคนก็อาจจะได้เจอผู้หญิงที่เก่งที่ถูกใจนะคะ ไพ่สเตทหมายถึงการที่ว่าเราทำทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อบรรลุเป้าหมายนะคะ จนลืมถึงคิดถึงความรู้สึกของคนรอบข้างนะคะ บางทีก็ เอ่อทำงานจนไม่ได้พักผ่อนนะคะ มีไพ่ Emperor ก็เกี่ยวกับว่า ลุยตะลุยงานนะคะ จนจนว่าเออสุขภาพอาจจะ ป่วยเจ็บไข้ได้ป่วยนะคะ หรือบางทีก็ไปตรวจสุขภาพ บางทีก็ทำงานไม่ไม่ไม่มากนะ บางคนก็บอกว่า เอ้ยฉันไม่ได้ทำงานเยอะอะไรก็ตามแต่ ก็สามารถที่จะบางทีนะคะ บางคนก็ตากฝนอะไรพวกนี้นะคะ มีโอกาสที่จะไปหาหมอนะคะ โอเค ก็คงต้องตามนี้นะคะสำหรับคนที่รู้สึกว่าเบื่อกับสิ่งที่เป็นอยู่เบื่อกับความสัมพันธ์อะไร ต่างๆ นานานะคะ รู้สึกเหมือนกับว่าเราถูก กักขังหรือว่าไม่เป็นอิสระนะคะ ก็สามารถที่จะเปลี่ยนแปลงนะไปโฟกัสเรื่องอื่นนะหาสิ่งที่มันสนุกสนานรวม การเดินทางนี่ก็จะการเดินทางท่องเที่ยวเนี่ยหาอะไรที่มันทำให้ชีวิตเราแบบว่าเปลี่ยนไปจากตรงนั้นนะคะ เราก็จะทำให้เราเนี่ยรู้สึกดีขึ้นนะคะ ส่วนโชคลาภก็ถือว่ามีโชคลาภนะคะ เดือนนี้บางคนก็อาจจะต้องมีการเปลี่ยนแปลงในชีวิตนะคะ เปลี่ยนแปลงการเรียนการศึกษานะคะ หรือหน้าที่การงานที่ดีขึ้นมีอาชีพที่ทำให้เรามีรายได้มากขึ้นบางคนก็จะเปลี่ยนแปลงในในด้านแบบว่าพัฒนาจิตทางด้านพลังงานพลังจิตอะไรพวกนี้นะคะชอบที่จะไปปลีกวิเวกนะคะมันเป็นโมเมนต์เนี่ยนะมีไพ่ไอ้แปดถ้วยก็คือลักษณะที่ว่า บางทีมันมันคล้ายๆว่ามันมันเหนื่อยซ้ำซากกับสิ่งที่เราเราคิด เราคิดว่าเราเบื่อเราก็อาจจะไปในที่ใดที่หนึ่งที่ทำให้ชีวิตเรามีความสุขมากขึ้นนะคะแล้วก็ระวังเรื่องการหลอกลวงแล้วก็สุขภาพนะคะ โอเคก็มีอะไรก็มาคอมเมนต์แนะนำกันในช่องคุณมีองค์ได้นะคะ ขอให้ชาวราศีเมษทุกคนนะคะมีความสุขมากๆนะคะ สวัสดีค่ะ